สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวที่ไหนดี อันนี้ก็เป็น EP แรกของเรานะคะที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดบางทรายกัน เส้นทางที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่เราตัดเข้าหมู่บ้านนะคะ ซึ่งสองข้างทางเนี่ยชาวบ้านก็จะทำไร่ทำสวน แล้วก็ทุ่งนานี่เขียวขจีเลยค่ะ ตลาดบางทรายเนี่ยสามารถใช้ได้2เส้นทางนะคะ ก็คือเส้นทางเลียบคลองชนเข้ามานะคะ กับเส้นแยกวัดสกัดน้ำมัน ทุกคนสามารถเปิด GPS แล้วพิมพ์คำว่าวัดบางทรายมาได้เลยนะคะ มาถูกเหมือนกัน แต่เส้นทางที่เราใช้ไปในวันนี้คือเส้นทางเลียบคลองชนแล้วก็ตัดเข้าทางหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเส้นนี้นะคะรถจะไม่ค่อยเยอะแล้วถ้าเกิดใครที่เน้นบรรยากาศนะคะ แนะนำเส้นทางนี้เลย เพราะว่าสองข้างทางคือมีแต่ทุ่งนาและแดดยามเย็นคือแบบดีมากนะคะ มาได้เรื่อยๆสักพักหนึ่งก็จะถึงแล้วนะคะ ตลาดบางทรายของเรา อันนี้เราเลี้ยวเข้าทางโรงเรียนวัดบางทราย สามารถเข้าไปจอดรถทางด้านในโรงเรียนได้เลยนะคะ ซึ่งที่จอดรถของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ทางด้านหน้าวัด ซึ่งเป็นลานจอดรถ แล้วก็ทางด้านในโรงเรียนที่สามารถเข้ามาจอดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศทางด้านในตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ดูมัวแต่ถ่าย เขามีถั่วดำไหมอันเนี้ย อันนี้42 บาท ได้ได้ได้ อะไรอ่ะ ต้องเอาก็ได้
ขายยังแก้วน้ำส้มขายแก้วเท่าไหร่คะ10 บาทค่ะ
เอาแก้วหนึ่งครับ
เอาแก้วหนึ่งเท่าไหร่นะ
10 บาท
10 บาท ได้ค่ะหอย เอาแก้วหนึ่ง
เป็นครับ อืม อืม
อ่ะแล้วไหนบอกไปซีอ มันบอกอยู่หนองยอ กินบ้าง
เนี่ยครับ มี
กินยำ
ยำร้านไหน ยำร้านไหนเนี่ย มีร้านนี้ก็เนยกรอบนะ ตกใจหมดเขาเล่นเปตอง
เนี่ย
อืม ไปดูไหม โอ้ย ว้าว ขออนุญาตนะครับ
ขายยังไงคะ
ชิ้นละ30ค่ะ
อันนี้กับอันนี้คันเดียวกันปะ
ใช่ค่ะไส้เค็ม
เอาอันหนึ่ง
จ้า30นะคะพี่ใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม เอาเขาอันใหม่ๆให้หรืออันนั้น
อะไรนะ
เขาอันใหม่ๆให้หรือเอา
ใช่
อันที่วางไว้อันใหม่ๆเหรอ
อืมใช่เยอะมาก
อืม
ดูดิ
อืม
อืม
อืม เอาไม่เห็น
ใช่เยอะมากอะ
อืม อืม
อืมไอ้ขาแดง
อะไรนะ อืม อืมกรอบ กรอบนะ
อืม อืมได้
อืม เห็นไหม ทำไม ก็เยอะมาก
มันกอง
อืม
ก็ถูกกว่า
อันนั้นชิ้นละ5 บาท นี่หรอ
กินอะไรไหม
ไม่รู้เด็ก
มีร้านขายด้วยนะ
อืม
ที่พี่ชอบอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะขนมอะไรนะ ขนมเปี๊ยะเหรอไม่ใช่
เป็นเค้กเหรอ
อะไรนะที่เป็น
เป็นเค้กเหรอ
ที่มีไส้ผัก
หนอกุ้ยช่าย
เออกินไหม
อืม
มีร้านเดียวนั่นคือฝันก็กินกันที่
ผมกลับก่อน ขนมบัวลาน อืม เอาอะไรไหมพิมพ์ ไม่เอาเหรองั้นเอาส่งอีกอันอย่างไรอีกอัน
อืม เอาที่พี่ชอบ
โอเคพอแล้วครับ นี่ ครับ เออเงินสดอยู่ไหน
มากินมั่ง
เหลือให้ไหม
ถือ
ลงไปแล้ว เดี๋ยวก่อน
หลบข้างๆอืม กด
มา
ตอนเด็กๆเคยกินแต่แบบ ที่เป็นแบบอัน
อันเล็กๆจิ๋วๆ
อันเล็กๆอันนี้คือแบบใหญ่มาก
อันจิ๋วๆ ใช่
อะไรแบบอันนี้เท่าไหร่30 บาทเนาะ
30 บาท
ไปอ่ะ
อันนี้10 บาทเหมือนเดิม
ใช่แบบ
เยอะมากไส้ทะลักเลย
ไม่ใช่ ฝั่งร่วงไปแล้ว
ร่วงแล้ว ร่วงไปแล้ว
ใช่คือแบบ
เยอะมากใช่ อืม
ระวังกันนะ
เข้าทางไหน
อืม หน้าเขาก็จะเป็น ตลาดชาวบ้านปกติเนาะ
อืม ก็ชาวบ้านปกติเลยที่
แต่ของเยอะมาก
ข้าวของกินอะไรอย่างเงี้ยอร่อยนะครับ ต้องมาเดิน
ของเยอะมากแล้วก็ ราคา ทั่วไป ลิงครับหลงมานี่ นี่ไงอ่ะ นู่นจริงๆ เห็นแล้ว
กลับยังไงอะกลับกล้องยังไงอะ
นู่นนะ ไปนู่นแล้วขึ้นไป
เห็นปะ ไม่เห็นแล้วไปดีกว่า
นึกว่าจะถ่ายลิง
<laughs> ถ่ายลิงอะครับแต่ว่าไปดีกว่า
โอ้นู่นขึ้นอยู่บนยอดแล้วนู่น
เมื่อกี้ลิงหลุดนะครับกำลังจะถ่ายลิงครับไม่รู้มันไปไหนเร็วมากเลย
กลับกล้องไม่ทัน
ทำอะไรนะขี่
อันนี้คือเป็นเส้นทางที่เราใช้กลับนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งออกจากทางโรงเรียนเนี่ย ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากทางหน้าโรงเรียนเสร็จแล้วจะเจอสามแยกเล็กๆให้เราเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นทางกลับทางเดิมที่เรากลับเลยนะคะ เราวิ่งข้ามสะพานแม่น้ำขึ้นไปนะคะ จุดนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะคะที่พระอาทิตย์ตกนั้นสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำและช่วงนี้น้ำเยอะมากนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูเราจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราในการทำ EP ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ